ดีค่ะพี่น้องพวกช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ เอา
ฮัลโหล I love you โคศกกูไปไหนหมดวะวันนี้
ไผล่ะ กำลังอันซอแดนอยู่นี่กำลังอันแต่งตัวให้แดนอยู่
คุณเป็นใครมาจากไหนคะ
เออ
ลิงกินสปาร์ค
อยากกินเล้งเหรอ
ลิงกินสปาร์ค
ลิงคิม
ดาวบ้านดอน
อ๋อดาวบันดอน
วันนี้ไม่พูดมากโคศกมันไปแต่งตัวเป็นกระเทยแล้ว อ่ะ
ว้าย
ใครจ้างคุณมาคะ
เสือกมาเองครับผม
เออก็พออะไรอยู่
เอาวันนี้ไม่พูดมากโคศกมาแต่งเป็นกระเทยอยู่
เออเออเออ
ฟังเพลงสากลอีกสักหนึ่งเพลงพี่น้องเฮ้
โยโย่เอาเพลงนี้ติดบ่ บ่ติดเด้อ เบิ่งแต่ละแม่นะแต่ละแม่อุ้ยคักขนาด แต่ละแม่
กดเยี่ยมมันนึก
เออเออเออ
พระมันทาพระยังนามันเคยกันเรเม็ด
เออ
กงเกทาอ้อยจะต่างกัน มันเกิดลึกนะเกิดเจ็ดมูเซ ไปรุ่นมอไซค์สมัยสรับไงเป็นมอเตอร์ไซค์ไปจีรูแจกเนี่ยเป็นเมียนตางโจเป็นเมียนตางเอียระวังอ้อยเอียดอนเลียนางพราง โกนพรางโยมันเคยเกรทาไปถึงเพอสราตามสมัย โกบันนาก็เสียกูเสียเขา มันเจอกับพวกเก่าคนเนื้อโอยแม่เอียผมใหญ่ต่างแม่ไม่เกิดสักนิด
ก็พอได้อยู่
ผมยาเสพติดกันลองเตียนทาเกียไม่ตามจะคนเมียนสูบโดยเนีย ระวังอ้อยเอียกันตั้งใส่ตามกรอบ ขอวิงวอนวัยรุ่นนุ่มสาวชอบดุมกาวก็คอยเล็กตัวจอด ไม่ได้ขนมซะ ครับโอ้ โอ้ ไม่เคยเจอ ที่ต่างประเทศไม่เคยมีแบบนี้ มันเคี้ยวได้ใจจริง ใส่โกนพรางโยมันเคยเกรทาไป โกมันนาก็คู่เมนจันมันเชื่อของเรา ไม่ไหวแล้ว
พัดลมไหมคะ
กูจำกลิ่นเมื่อวานได้
อันนี้ใส่แบบพัดแล้ว
ไอคนนี้แท้ๆที่มันเยี่ยวอยู่ตรงนี้
ใส่แบบเบิร์ดอีหลี
ใส่เพื่อนอีหลีไหม
ใส่แบบเบิร์ดอีหลี
ไอคนเดียวกันใช่ไหมที่มันเยี่ยวตรงนี้
ไม่อีเมื่อวานมันไปแล้วเขาไล่มันออกแล้ว
กูว่ากลิ่นนี้แหละกูว่าไอตัวนี้แหละ
ตัว
ไม่อีเมื่อวานมันหนีแล้วเขาไล่มันออกแล้วเมื่อวานมันเยี่ยวใส่บ้านเขา คนละคนโอ้คนละคน
กูจำได้กูว่าไอตัวนี้แหละ
นี่แหละอีตัวนี้
โอ้
ว้ายทำไมพกข้าวหลามมาด้วยไม่ให้เพื่อนกินด้วยเนี่ย
ข้าวหลามอะไร
เข้ามาทำไม
ข้าวหลามอะไรหน่อไม้ตาเต่า
แต่วายุมันขึ้นหน่อยแต่มันขึ้นหน่อยแท้
เอาละสำนีละศิลปินมากหนาหลายตาพี่น้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อีกสองเพลงอีกสองเพลงอีกสองเพลง
เขาบอกว่าอีกสองเพลง ลองเพลงคู่แน่ลองเพลงคู่
กูเบื่อพวกมึงเหลือเกินแต่งตัวไม่เสร็จก็ให้กูทำงานหนักนี่
โอ๊ยก็เสือกมาแล้วก็เสือกต่อไป
ตัวเลยเพื่อนตัว ลองเพลงคู่แน่ค่ะ
เพลงคู่
เออครูไหน
แต่เรามักอยู่ไอ้เพลงคู่
โอ้เนาะ มันหลอกกันอะไรหรอไม่หลอก
เมลอนเมลอน ไอเอาสไตล์เจ้า
มันก็บ่ลองคือของแท้ดอก
อ้าวเมลอนให้มันหลอกคนเดียวเดี๋ยวผมยืนเบิ้งมัน
เอาจากกระลองน้ำข่อยตัว
วิกฤตอะไร
เอ้ย
โอ้นี่ไง
ไอ้ห้าสิบแปด
ใช่บ่ถึง
ศูนย์
มันขันเวลาให้เพิ่น โอ้ย กาไหม อารมณ์ไหล
เออมันร้องยังไงก็ไม่รู้ไม่รู้ หน้าตาอย่างมึงเลือดคีย์ได้เหรอ
นักร้องคุณภาพบ่มี เออ เฮ้เฮ้ ใจเพลงนี้คอยเบิ่งแต่ท่าเต้นอย่างเดียว ผู้ชายคนนี้มันชื่ออีเมหอยใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไม่แข็ง เอาละคืนนี้มีสัตว์ที่ไหนไม่แน่ใจเรา
เก็บเขาทีไร
แล้วก็มันดาวมันก็เริ่มปันแลนแตนแตนมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนมาแล้วไปทำยังไง คนสากก็อ้าวคนตีก็มากูไม่ไหวเว้ยเป็นไปได้ไงอีเมมันเตือนยัวแล้วอ้าว เมรันนะอีเมรันเมรัน
เมลอน เมลอนเมลอนโอ้ยกูเมื่อย
เมรันนะอีเมรันเมรัน เมรันนะอีเมรันเมรันเลยมันต้องอย่างนี้สิวะ โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่วันแล้วก็ไม่รู้มันจากปากแห้งมาจากไหน ว่าแล้วก็งัดไปมันเพื่อนบ้านน่ะแม่เทียบได้น่ะนี่ยังกูรังเติมแล้ว โอ้ยมาแล้วก็คันหูอะไรหยุกยิกก็ไม่รู้เดินอะไรบ้าน กับ บ้านในวันที่ร้องงอแงโอกาสตุน วันนี้จะเอาผัวเมรันนะอีเมรันนะ เมรัน เมรันนะพี่เมรันนะ เมรันนะอีเมรันนะบ้านโลมันต้องอย่างนี้สิวะ
อย่ามาไก่มันเด้อ น้ำเมียน้ำเมีย
ไอ้กับมึงจะสิมาขากูซะไอ้มึงเศร้ากูซะ
เกิดมาเพิ่งเคยเจอ
มึงเศร้ากูถอมึงจะสิไอ้เอา
เสร็จหรือยังผมทนกับมันไม่ไหวแล้ว คนแต่งตัวเสร็จหรือยังครับ อีกเพลงหนึ่ง
ไอ้ มึงบอกไอ้ผู้ถอแต่งตัวของกูไง
โอ้ยอันนี้คือข่าวเวลาเลยพี่น้องอันซุ่ม กระเทยหัวโปกแต่งตัวไม่แล้ว
มันกระเทยหัวโปกกระเทยเฒ่ากับว่าไม่ยัง
ทั้งเฒ่าทั้งหัวโปกกันละ
ทั้งเฒ่าทั้งหัวโปกทั้งคู่แต่กระเทยคุ้ย
เมื่อยฮะ
ใส่ชุดออกมามาสั่น จะขี้เดียดมาสั่นเนื้อ
มาดูถูก
ก็บริญญาที่งานเขาได้ล่ะ
ฟังเพลงสากลอีกสักเพลงหนึ่ง
โอ้ยเมีย
ฆ่าเวลา
เออเอา
ให้กระเทยเฒ่าหัวโปกแต่งตัวแล้วๆครับ สากล
ยังอีกแค่นะ
สากล แถวอีสานบ้านเฮาเลย
กินนั้นเบิดเนี่ย มันสิเถื่อผู้เฒ่าทางล่าง
ทนรอพี่บ้าง จะหาทางแวบไป ให้ เห็นใจคนมีเมีย
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้จอบลอยสิ